สวัสดีค่ะ Ngamcheewa Channel มาแล้วตามสูตรที่เพื่อนๆขอเลย ชามะนาวชงขวดพร้อมดื่มแบบไม่ต้องเติมน้ำแข็ง สูตรนี้แช่เย็นแล้วก็ดื่มได้เลยชื่นใจทำง่ายและต้นทุนไม่แพงด้วยดีต่อใจแม่ค้ามากๆ ไปดูส่วนผสมเลยค่ะ ชาซีลอนหอมพิเศษตัวนี้กลิ่นหอมมากแล้วก็รสชาติไม่ฝาดนะคะ เหมาะกับทำชาที่ไม่ผสมนมค่ะ 1 กิโลกรัม 180 บาทน้ำตาลทรายขาวมิตรผลซื้อเป็นถุงแบบนี้ราคาอยู่ที่ 22 บาทต่อ 1 กิโลกรัมค่ะ ผงมะนาวคนอร์อันนี้ห่อเล็กนะคะ 67 กรัม 23-25 บาท ถ้าทำขายจริงเนี่ยแนะนำให้ซื้อห่อใหญ่ไปเลยจะคุ้มกว่าค่ะ 79-85 บาท 400 กรัม น้ำร้อนจ้าเอาไว้สำหรับสกัดน้ำชา วิธีทำอย่างแรกเราก็จะมาชั่งน้ำหนักชาซีลอนหอมพิเศษก่อนเปิดถุงออกมาก็จะเป็นผงชาละเอียดละเอียดแบบนี้ค่ะเราใช้ชาซีลอนหอมพิเศษที่ 30 กรัมนะคะ 1 ช้อนโต๊ะประมาณ 13-15 กรัม ดังนั้นถ้าไม่มีเครื่องชั่งก็ตักประมาณ 2 ช้อนโต๊ะพูนๆได้ค่ะ น้ำตาลทรายขาวมิตรผลเราต้องการใช้ที่ปริมาณ 190 กรัม 1 ช้อนโต๊ะจะประมาณ 20-23 กรัมนะคะ ดังนั้นเราก็ตักประมาณ 9 ช้อนโต๊ะพูนๆค่ะ แต่อย่างที่เคยบอกว่าแนะนำให้ใช้เครื่องชั่งจะได้รสชาติมาตรฐานมากกว่าค่ะผงมะนาวคนอร์เราจะใส่ไปที่ 15 กรัมนะคะวิแค่นี้ก็เปรี้ยวแล้วนะ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่น้ำแข็งเลยนะ พร้อมดื่ม ตักประมาณ 3 ช้อนชานะคะ เพราะ 1 ช้อนชามันจะประมาณ 5-7 กรัมค่ะ แต่ถ้ามีเครื่องชั่งเราก็จะไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำหนักมืออัตราส่วนจะเป๊ะทุกครั้งค่ะ เตรียมภาชนะที่แห้งและสะอาดให้พร้อม น้ำร้อนเราจะใช้แบบเดือดจัดๆนะคะ ปริมาณน้ำร้อนอยู่ที่ 1,200 ml เทน้ำร้อนราดลงไปให้ทั่วๆชาซีลอนหอมพิเศษค่ะ อันนี้ลี่ไม่ได้ชักชาแล้วก็ไม่ได้แช่ชาด้วยนะคะ ใช้ช้อนคนประมาณ 30 ทีก็พอค่ะ เนื่องจากว่าชามะนาวหรือชาดำเนี่ยเราไม่ได้ต้องการชาที่ฝาดมากนะคะ ถ้าใช้ชาเข้มเกินไปมันจะขมค่ะ เตรียมถุงกรองที่ผ่านการลวกน้ำร้อนแล้ว เทน้ำชาลงไปค่ะ สกัดน้ำชาให้ได้ 1,000 ml เราไม่ต้องใช้ที่บีบเลยนะคะ แค่ยกถุงกรองชาขึ้นมาเฉยๆให้ได้น้ำชา 1,000 ml จากนั้นเติมน้ำตาลทรายขาว 190 กรัม เทผงมะนาวคนอ 15 กรัมลงไปเลย แล้วก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีค่ะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะสำหรับเมนูชามะนาว เมื่อคนส่วนผสมให้เข้ากันดีสักพักหนึ่งแล้วจะวางไว้ให้อุ่นแป๊บนึงก่อนค่อยกรอกใส่ขวดก็ได้นะคะ ปริมาณของน้ำทั้งหมดเนี่ยหลังจากใส่ส่วนผสมครบแล้วจะได้ที่ 1,100 ml ค่ะบรรจุภัณฑ์แต่ละที่จะสามารถซื้อได้ราคาถูกแพงไม่เท่ากันนะคะ ถ้ารู้จักโรงงานหรือว่าซื้อที่เป็นลังเลยเนี่ย มันก็จะได้ราคาถูกกว่า เราก็ติดสติกเกอร์โลโก้แบรนด์เราลงไปเลยพร้อมเบอร์โทรนะคะ เผื่อเวลาไปขายแล้วลูกค้าติดใจเนี่ยเขาจะได้โทรมาสั่งถูก ถ้าไปวางออกบูธวัน 2 วันตามงานสัมมนาหรือจัดเบรกอบรมพวกนี้ค่ะ ไม่ต้องนึ่งขวดก็ได้ แต่ถ้าเกิดจะขายนานๆตามตลาดนัดแบบประมาณ 7 วันอย่างเงี้ย จะต้องนึ่งทำความสะอาดขวดก่อนนะคะ จากนั้นพอน้ำชามะนาวเริ่มอุ่นเราก็มาเทใส่ขวดได้เลยค่ะ เราไม่ต้องเทเต็มขวดมากนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นเวลาเปิดกินนะคะ มันจะลำบากมันอาจจะหกได้ แล้วเราก็ต้องเหลือพื้นที่ว่างนิดนึงค่ะ ให้สำหรับลูกค้าเขย่าก่อนทานด้วย สูตรนี้เนี่ยต้นทุนถูกมากๆเลยค่ะ เฉพาะน้ำชามะนาวนะคะ อย่างขวด 250 ml เนี่ย น้ำชามะนาวต้นทุนจะอยู่ที่ประมาณ 4 บาทเองค่ะสำหรับราคาขายเพื่อนๆชอบถามมานะคะว่าขายกี่บาท อันนี้มันต้องขึ้นอยู่กับขวดที่เราซื้อด้วยนะว่ามันแพ็กเกจไฮโซหรูหราขนาดไหน แล้วเราอยู่ในพื้นที่ที่สามารถอัพราคาได้สูงแค่ไหนด้วยค่ะ เมื่อกรอกเสร็จเรียบร้อยเราก็จะมาปิดฝานะคะ จับฝาขึ้นมาค่ะ แล้วก็วางฝาลงไปตรงๆเลยหมุนให้เข้าล็อกเกลียวเมื่อใกล้จะถึงตัวล็อกของมันนะคะ มันจะหมุนไม่ค่อยไปและทีนี้ก็ให้เราใช้มือซ้ายจับฐานล่างมือขวาบิดให้ดังแกรกนะคะ ถ้าดังแกรกแสดงว่าขวดได้ซีลเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวลี่จะให้ฟังเสียงนะ ใช้มือข้างที่ถนัดจับฝาวางลงไปตรงๆ ใช้มืออีกข้างหนึ่งจับฐานเอาไว้ จากนั้นก็หมุน ได้ยินเสียงแบบนี้แสดงว่าเข้าล็อกเกลียวแน่นสนิทดีแล้วพร้อมขาย ที่ให้เอามือจับตรงฐานด้านล่างไม่ให้จับตรงกลางขวด เพราะว่าตอนที่เพิ่งเริ่มหัดขายใหม่ๆอะค่ะ เคยลองเอามือจับกลางขวดแล้วทีนี้พอตอนบิดอะค่ะ ขวดมันเบี้ยวไปเลยนะคะ เนื่องจากว่าน้ำข้างในมันยังอุ่นอยู่แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว เอาไปแช่ให้เย็นฉ่ำแล้วก็ไปวางขายได้เลย สำหรับรสชาติเนี่ยจะเน้นชานะคะ ได้กลิ่นหอมชาแต่ว่าชาไม่ฝาดนะ จากนั้นก็ตามด้วยรสมะนาวกับรสความหวานเนี่ยสูสีตีคู่กันมาเลยค่ะ สูตรนี้ละมุนคอมากๆ จบแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ฝากกดติดตามในเพจชามาลีแล้วก็ YouTube Ngamcheewa Channel ด้วยค่ะ ถ้าใครชงกินแล้วถูกใจหรือว่าเอาไปชงขายแล้วขายดีเนี่ยมาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ยินดีกับทุกร้านแล้วก็ทุกความสำเร็จของเพื่อนๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย